ครับเป็นแรงขับเคลื่อน แล้วก็ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ที่ยังสามารถทำอยู่ได้ครับเป็นอีกแนวทางที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายนั่นก็คือกิจกรรมไคท์เซิร์ฟครับ
นักกีฬาไคท์เซิร์ฟอาศัยรวมตัวกันแบบห่างๆกลางทะเลในช่วงฤดูมรสุมที่มีคลื่นลมแรงบริเวณปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองและแม้จะอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 แต่ด้วยลักษณะอากาศที่ปลอดโปร่งอีกทั้งยังเป็นกิจกรรมที่เว้นระยะห่างจึงทำให้นักกีฬาที่รวมกันฝึกซ้อมนี้ได้ปลดปล่อยความกังวลสูดอากาศบริสุทธิ์เต็มที่ท่ามกลางไอทะเลด้านนางสิริพรบุญมีครูผู้ฝึกสอนเล่าให้ฟังว่าไคท์เซิร์ฟเป็นกีฬาทางน้ำประเภทเอ็กซ์ตรีมเริ่มมีผู้นิยมเล่นมากขึ้นในช่วง 2-3 ปีหลังมานี้และจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนสถานที่ฝึกซ้อมไปตามชายทะเลหลายๆแห่งของประเทศไทยเพื่อตามหาคลื่นลมแรงตามแนวมรสุมทั้งทางภาคใต้และภาคตะวันออก
ก็คือมันเป็นกีฬา extreme นะคะ แล้วก็ไอ้ความที่ว่าพอเขาได้โลดแล่นไปใน ท้องทะเล มันจะรู้สึกแบบอิสระ แล้วก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเสน่ห์ของกีฬา kitesurf ตัวนี้ที่แบบว่า ทำให้คนเขาอยากเล่นเล่นแล้วก็อยากมาเล่นอีกอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนก็แบบอุตส่าห์ขับรถมาจากไกลๆ มาจากกรุงเทพมาจากหัวหินมาจากอะไรเพื่อจะมาเล่นกัน ที่ไหนมีลมพวก นัก kitesurf ก็จะไปที่นั่นกันนะคะ
สำหรับอุปกรณ์ไคท์เซิร์ฟประกอบด้วยร่มหรือว่าวกระดานโต้คลื่นและเสื้อชูชีพส่วนลักษณะการเล่นจะเป็นการผสมผสานกีฬาเอ็กซ์ตรีมหลายประเภทเข้าไว้ด้วยกันอาทิ windsurf paragliding และยิมนาสติก สำหรับสถานการณ์โควิด -19 นักกีฬาไคท์เซิร์ฟถือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 แต่เมื่อนักกีฬาได้ลงสู่สนามคือกลางทะเลแล้วนั้นเหมือนพวกเขาได้ถูกปล่อยทิ้งวางภาระทุกสิ่งไว้ที่ริมฝั่งและเมื่อว่าวได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ารับแรงลมเต็มที่ก็จะพาให้ผู้เล่นโจนทะยานโชว์ลีลาตีลังกาโต้คลื่นอย่างสนุกสนาน
พอเขาออกไปกลางทะเลแล้วเนี่ยเขาก็คือแบบ feel อิสระได้ปลดปล่อยได้ แล้วก็ปลอดภัยมันไม่มีใคร <laughs> โควิดวิ่งตามไปไม่ได้แบบนี้นะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้น มันต้องใช้ลมใช้คลื่นอะไรจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าวันที่ไม่มีลมเราก็เล่นไม่ได้ค่ะ แต่ช่วงนี้คือมันเป็นฤดูมรสุม เราพอเล่นกันได้ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีคนมาเล่นกันเยอะหน่อย วันนี้วันธรรมดา กีฬาที่แบบว่าต้องเรียนหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เรียนรู้มันจะเล่นยากเล่นไม่ได้เลยอะค่ะ แล้วก็เล่นอาจจะอันตรายได้ ค่ะ
ด้านนักกีฬาที่มาฝึกซ้อมไคท์เซิร์ฟจากจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าสนใจไคท์เซิร์ฟเพราะเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวใช้ความแข็งแรงของทุกส่วนในร่างกายรวมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ช่วยให้มีความปลอดภัยสูงและที่ตนเลือกมาฝึกซ้อมที่จังหวัดระยองเพราะสถานที่เล่นบริเวณอ่าวประแสนี้มีความเหมาะสมเนื่องจากมีแนวหาดราบตื้นและกว้างขวางเหมาะกับการฝึกเล่นไคท์เซิร์ฟ
ที่นี่สถานที่มันสำหรับคนเริ่มเล่นนะครับที่นี่ดีกว่าสำหรับคนเพิ่งหัดเล่นนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้นเวลาล้มอะไรแบบนี้สามารถเอาเท้า ยันพื้นได้ครับ
แม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 ทำให้หลายกิจกรรมต้องหยุดนิ่งชั่วคราวบางอย่างยังเปิดได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังและบางกิจกรรมยังสามารถทำได้ตามปกติซึ่งช่วยให้เกิดความผ่อนคลายและยังเป็นการออกกำลังกายที่ดีนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในบริเวณที่ทำกิจกรรมให้เกิดการซื้อขายเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ประกอบการริมหาดในพื้นที่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นทีมข่าว NBT จันทบุรีรายงาน